คลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านหน้าล้อมไปเด้อพี่น้องโอ้แม่นบ้านหน้างัวพี่น้อง บ้านหน้างัว อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์พี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศการซื้องัวขายงัวในตลาดพี่น้อง นี่พี่น้องแม่ลูกแม่ลูก ลูกจักตัวแล้ว
ได้เป็น
ลูกสองโตค่ะ
ลูกตัวที่สองเนาะ
ที่สองตัวเดือน
แม่เพิ่นสมแล้วไป
สมแล้วสองเดือนแล้วสมตัวได้งวดอ่ะ
โอ้แม่นี่ก็สมเนาะ เพิ่นว่าแม่เพิ่นสมไว้สองเดือนแล้วพี่น้อง ลูกลูกตัวผู้แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ ร้อยร้อยสี่ป่ะ
สี่บวก
ประมาณร้อยสี่พี่น้องแม่เพิ่น เป็นงัวสีเขาเอิ้นสีหยังล่ะนี่ สีจำปาบ่
สีจำปาเม็ด
สีจำปาเม็ดข้าวเปลือกเพิ่นว่าพี่น้อง
สีนานวลสีนานวล
สีหน้านวลเนาะ เครื่องแดงพี่น้อง
ลูก
ลูกตัวผู้
สองเดือนนะสมนะ
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ราคาเท่าไหร่ยายเบาหน่อยไหม
มาสี่สิบสามห้าร้อย
สี่สิบสามห้าร้อยเนาะ ราคานี่ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวแม่อ้อยพี่น้องฟังนี่ก็แม่นเนาะ
เพิกซาลาเล่
เป็นซาโลเล่พี่น้องสายขุน
สายขุน
สายขุนความสูงเพิ่นร้อยสามบ่ฮอดบ่
สามสามประมาณร้อยสาม
เนาะ ราคาเพิ่นอยู่
จะได้สามสิบสอง
สามหมื่นสองพี่น้องเป็นเล่เพิกเล่พี่น้อง
เพิกเล่
ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่อ้อยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเฮา
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
สี่สามสองแปด
สี่สามสองแปดพี่น้องห้อยอ้อยทางบริษัทเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เล่พี่น้องเล่เล่ เป็นแม่ลูกบ่
พูดลูกเถอะไปไปไป
ลูกตัวแดงนี่บ่หรือตัว ตัวดำมันเนาะ ลูกดำพี่น้องลูกลูกโผพี่น้องนี่นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสองตัว
ลูกสองเนาะ ลูกสองตัวแม่นี่สูง แม่เพิ่นสิสูงร้อยเท่าใดร้อยสี่ฮอดบ่ บ่ฮอดเนาะร้อยสามแปดเนาะ สามห้าเนาะเป็นเครื่องแดงพี่น้อง นี่แม่ลูกพี่น้องลูกเพิ่นตัวดำนี่ นี่ลูกตัวดำเนาะเอาไปไว้หั่นละ นี่ลูกตัวผู้พี่น้องตัวดำเท่าใดราคาเพิ่น ห้าสิบห้าห้าร้อยเนาะแม่นี่เนาะ นี่นี่พี่น้องแม่นาดำนี่ แม่นี่ก็ลูกตกตัวแล้วนี่ โอ้ลูกตัวที่สองเนาะแม่แม่สมไป แม่ท้องว่างพี่น้องลูกตัวผู้ลูกผู้ว่าล่ะ ลูกผู้พี่น้อง ลูกผู้สีแดง ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ โอ้สี่สิบห้าห้าร้อยพี่น้องสองโคม โคมนี่สี่สิบห้าห้าร้อยโคมนี่ห้าสิบห้าห้าร้อยเนาะ นี่พี่น้องสองโคมห้อยดาว ห้อยดาวทั้งกุดเลือกข้ามด้วยพี่น้องเด้อราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยดาว เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะ ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าสองห้า
หก ห้าสองห้า
สามสี่ห้าครับ
สามสี่ห้าเนาะ
ครับส่งฟรีร้อยกิโลคือเก่า
ห้อยดาวพี่น้อง เพิ่นส่งฟรีได้พี่น้องเด้อร้อยโลนี่ระยะทางร้อยโลนี่ส่งฟรีพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาโหลดพี่น้องมาต่อรองกับห้อยดาว สองโคมพี่น้อง นี่พี่น้อง งัวแดงงามพี่น้องงัวหน่อยงัวสาวสาวหน่อย
เอาให้เพิ่นน้ำเนี่ยแกนมันน้ำเพิ่น
สายหู
ก็ได้ของงัวเนี่ยพี่ควัน วิมลด้วยนี่
บอบอไอ้ใส่
แม่สาวคือเก่าเนาะ
ดาวดาวลุงเขานี่
สาวน้อยดาวลุงไม่พี่น้องดาวลุงพุงแรงแข้งดำ
เครื่องดำ
ความสูงก็ร้อยสาม เกือบสี่
บักสาธิตไปใส่นอมันทำง่วนดีมันไปทางไหนก็ไปอยู่
เออ <laughs> ประมาณประมาณเกือบสี่พี่น้อง
ร้อยสามแปดได้หรอก
สามสิบ
สามแปดเกือบสี่เนาะ
ครับ
ราคาอยู่สี่
สี่หมื่นหกพัน
สี่หมื่นหกพันแม่นี่เด้บัด
แม่นี่ก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียว
อืม
แต่ว่าแม่นี่ความสูงก็สิไล่เลี่ยกันเนาะ
ไอเดีย
มีสมมายังนี่
สมแล้วสมตีแล้วสี่เดือนถอย
โอ้แม่นี่สมไว้แล้วเนาะ สมไว้แล้วพี่น้อง
ที่แรกว่า
เป็นงัวสมตัวเป็นงัวไทยใหญ่เนาะ
ไทยใหญ่นี่ไทยใหญ่
งัวไทยใหญ่พี่น้อง
นี่แหละไทยแท้
ไทยใหญ่แท้เด้อพี่น้องเด้อนี่
ของเก่าโบราณเลยของแท้เลย
อืมของโบราณของแท้แล้วนี่
อืม
ราคาสี่สิบหก
ครับผม
ราคานี่ต่อได้
ต่อรองได้
ห้อยห้อยพ่วนห้อยม้วนฮะ
ครับพ่วนพ่วน
พ่วนเนาะเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปด
สนใจติดต่อโทรมา
ห้อยพ่วนทั้งทั้ง ทั้งสว่างเนาะ
นี่บัดนี้
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมาฟังนี่
หนามาที่บัด มันถ่ายคลิปไปด้วย
ฟังนี่ก็ แม่สาวบ่
แม่สาวอีมดแม่สาว
แม่สาวพี่น้อง
แม่สาวงามผู้ความ
แม่สาวความสูงผลสูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้าอีมด
ร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง
ผู้เที่ยงครับงัว
อืมแข้งเล็บเล็บงามขางามเนาะ
ครับผม
ตำหนิบ่มี
ตำนี้ผมมีซีนุ่มครับ
บ่มีตำหนิบ่มีสีนมตำหนิ
ครับ
เครื่องอมยังน้อยเนาะ
เพียงข้อครับ
เครื่องอมพี่น้องเครื่องอมแดงคายบักใหญ่พี่น้อง
สูงเพียงข้อไปมุ่น ผมร้อยหกสิบมันก็สูงเพียงปากผมพูดแล้ว
อืม เนาะ ร้อยสี่สิบห้าสูงดีอยู่พี่น้อง
ร้อยหกสิบห้าผมก็ได้ ร้อยสี่บวกอยู่หรอครับพี่มุ่นงวด
อืม ราคาเพิ่นเด้บัดนี่
ราคาผมเอิดไปสี่หาเลยครับ
ราคาสี่สิบห้าเนาะ
ครับเปิดไปสี่สิบห้าครับ
โอ้ราคาอะไรยังต่อได้อีกอยู่
ตัวอะไรจังหน่อย
อืมพี่น้อง
ตัวบักไงผมว่ามันห้องห้องมันง่วงแป้งนุ่มมันมาแล้วแม่พี่มุ่น
เป็นงัวสาวเนาะ
ครับเป็นงัวสาวแต่ว่าน้ำเมือกติดดากเป็นสีกาแฟอยู่ครับ
งัวสาวแต่ว่าบ่ฮู้จัก หัน บ่ฮู้ว่ามันจักสมหรือบ่สมเนาะ
ครับแต่ว่าผมคิดว่ามันสีสมมากเลยนี่มันแป้งนุ่มมันมากเลยแม่พี่มุ่นมันมามัน
อ๋อราคาสี่สิบห้าเนี่ยต่อได้เนาะห้อยห้อยท่มห้อยท่ม
ต่อได้ครับต่อได้ ห้อยท่มครับ
ห้อยท่มสว่างพี่น้อง
มามาจากสว่างครับผม
เบอร์โทรติดต่อเฮา
เบอร์โทรติดต่อศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผม ถ้าพี่น้องที่ได้สนใจก็โทรมาติดต่อครับผมแล้วก็ต่อรองทางราคากันก็ได้ครับเปิดไว้สี่สิบห้าครับ
อ่า มีรถ มีรถส่งเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
รถส่งเรียบร้อยพี่น้อง
ตรงความ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้องเด้อ มาต่อรองน้ำเพิ่นพี่น้อง เอาพี่น้องมาแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมียเป็นงัวพื้นเมืองบ่หรือว่าสอดแล้ว
ครับ งัวไทยครับ งัวไทยลูกสอดอยู่ดอก
งัวไทยพี่น้องไทยลูกสอดแล้ว
งามอยู่ เออ
ลูกตัวแม่ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวที่สองนี่ครับ
ลูกสองเนาะแม่สมไป
สมแล้วครับผ่านสองรอบแล้ว
โอ้แม่ก็สมเรียบร้อยพี่น้อง
กีตาหน่วยหีออกแล้ว
ความสูงร้อยเศร้าเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสองครับวัดละ
สามสิบสองเนาะความสูงร้อยสามสิบสอง
ครับ ครับ
แม่เพิ่นก็ม่านแล้ว
ครับ
ลูกลูกตัวแม่พี่น้องราคา
ราคาสี่หมื่นห้าครับ
สี่สิบห้าเนาะแม่นี่เนาะสำหรับแม่นี่
ครับ แม่ลูกสี่สิบห้า
ยังต่อรองได้อีก
ครับคุยได้
อืมแม่นี่ดิ
แม่นี่ครับมัน แม่นี่สาวแปดห้าร้อย
แม่นี่เศร้าแปดพี่น้อง
โอ้สาวเก้าสาวเก้าครับ
โอ้เศร้าเก้าเนาะ
สาวเก้า
เป็นเศร้าเก้าเป็นแม่สาว
แม่สาว
ความสูงเพิ่นสูงเท่าไหร่
อ่าร้อย สามสิบแปดได้อยู่แล้วครับ
ร้อยสามสิบแปดเนาะเป็นงัวเครื่องแดงเครื่องแดงพี่น้อง
ครับคันไทยนี่ร้อยสี่สิบคันไทย อืม
เป็นแม่สาว
ครับ
ราคา
ราคา สามสิบเก้า
สามหมื่นเก้าเนาะ
โอ้ สาวเก้าโอ้ย
โอ้เศร้าเก้าเศร้าเก้า
อืมสาวเก้า
ราคาเศร้าเก้าพี่น้องราคานี่ก็ต่อได้พี่น้อง
อ่า แม่นี่ยังท่วมขึ้นเลยนี่ครับแม่นี่
โอ้แม่นี่เป็นสัตว์แล้ว
แม่นี่เป็นสัตว์แล้วครับแม่นั่นก็ลงหมู่บ้านนี่ครับ
เป็น อืมอันนี้ก็แม่สาวคือกันเนาะ
แม่นี่ แม่สาวคือกัน
แม่สาวคือกันพี่น้อง
แม่นี่สามหมื่นครับ
แม่สามหมื่นความสูงเพิ่น
ความสูงร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบกว่าพี่น้อง
ครับ
ราคาสามหมื่นเนาะ
สามหมื่นแม่นั่นเศร้าเก้าครับ
เศร้าเก้ากับสามหมื่นพี่น้อง
ครับตัวนี้สี่สิบห้า
เรียบเพียงขาก็ดีเนาะ
ครับเครื่องดำบัดตัวนี้ครับ
รา ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับคุยได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อห้อยไผ่
หอยไผ่วานอนครับ
ห้อยไผ่ทางวานอนเบอร์โทรติดต่อเฮา
ครับ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อห้อยไผ่ทางอ่ะทางวานอนพี่น้อง
ครับผมครับ โทรคุยกันได้ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมามาต่อรองมาคุยกันพี่น้อง มาพี่น้องเป็นมาเบิ่งแม่ดำนี่พี่น้อง
แม่ดำแม่สาวครับแม่สาวแม่นาง
แม่ดำแม่สาวเนาะ แม่สาวใหญ่พี่น้องสาว
ยังบอนเสื่องนะครับเด้อพี่น้องเด้อยังบ่เสื่องครับงัวยังบ่เสื่องผมเบิ่งแล้วยังบ่เสื่องดอก
อืม ความสูงเพิ่นเท่าไหร่
หวยร้อยสี่บ่ได้ว่าร้อย
ร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบห้าได้สบายมากเลย
เนาะร้อยสี่บวกบวกไปแล้วพี่น้อง
ร้อยสี่สิบบวกแล้วงอเนี่ย
แข้งขา
เอาสูงร้อยหกสิบสี่นี่เบิ่งเอารถนี่
แข้งขาประกันให้ครับผม
อืม
นุ่มนิ่มซีครับ
ตำนี้บ่มี
ดีแต่บ่ทันมีเข้าแล้วครับเดี๋ยวผมสนเข้าให้พร้อมครับผมไปหยัง
เนาะ งัวเพิ่นยังบ่แทงเข้าพี่น้อง
เดี๋ยวผมแท่งเข้าให้ครับมันบู้หลายมันบู้หลายจังบ่แท่งครับพี่ม่อน
อืมบ่สิแทงเข้าให้ใหม่ๆเลยเนาะ อืม ง่วง งัวรูปหล่อดีเนาะ
รูปรอดีครับ
ลำตัวมันก็ดีเด้พี่น้องลำตัวงาม
ลำตัวเง่าดีแข้งขาเง่า
พิแต่สีมันบ่แดงเนาะให้มันสีแดงเป็นราคาใหม่นี่
พี่แต่สีบัวแดงกับสีแดงก็ตกสี่หมื่นขวบหมดแล้วครับพี่ม่อน
ราคาเท่าไหร่นี่
เปิดไปสี่หมื่นครับพี่ม่อน
โอ้ราคาสี่หมื่นพี่น้อง
ดำนี่ดำดำเข่าขวบเพราะมันดำมิดหมีครับดำงามนี่ครับ
อืม
ดำงามดำเกี้ยงดำใสเนาะครับ
อืม เอาแดงใส่ออกแดงเนาะเครื่องดำเนาะ
เปิดไปสี่หมื่นครับพี่น้อง
เพราะมันดำกี่ทาง
โอ้พี่น้องเครื่องมันดำไหม
ต้องการอยากได้ก็โทรมาหาครับผม
เครื่องดำ
ครับ
งัวเครื่องดำเอาแดงใส่นี่สั่งได้ได้สีนี่ออกแดงเนาะ
เครื่องดำเอาแดงใส่ก็ออกแดงนะครับมันติดขอบติดหยังอยู่ครับง่วน
ราคาสี่หมื่นเนาะ
ครับผม
สี่หมื่นราคานี่ต่อได้
ต่อได้จังหน่อยๆนะครับจะต่อหลายมันสิรูปครับผม
อืม ห้อยทมเนาะห้อยทมเบอร์โทรติดต่อเฮา
ครับ ง่วตัว ศูนย์แปดแปดครับผม
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ศูนย์ศูนย์สี่หกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม จะได้แม่ดำก็ได้แม่แดงก็ได้แม่ก็มีครับแม่สาวคือกันครับผม
แม่แดงก็มีเนาะแม่นี่ก็แม่พี่น้องแม่นี่
เป็นแม่สาวคือกันครับมันมีสองตัวครับมือนี่
นี่ก็แม่สาว สาวเพื่อกัน ความสูงไล่เรียกกันเนาะตัวนี้สี่สี่สิบห้า
ความสูงอะไรเรียกกันแต่ว่าตัวนี้สี่สิบห้าได้อยู่หรอกครับความสูง
ตัว ตัวนี้มันนั่นสีแดงเนาะ ตัวนี้ออกแดงพี่น้อง
ออกแดงครับ
ราคา
สี่หมื่นห้าพันครับตัวนี้
ราคาสี่ห้าสี่สิบห้าอันนั้นสี่หมื่นเนาะ
ครับ กับสี่หมื่นครับผม
หรือเอาทั้งสองตัวนี่
หรือเสี่ยวทั้งสองตัวก็เอาครับผม
ก็ต่อได้หลายเนาะเอาสองตัวเนาะมีส่วนลดหลายพี่น้อง
ครับ แม่น สี่หมื่นกับสี่สิบห้ามันก็ตกไปแปดหมื่นห้าต้นตัวบ่แม่นบ่พี่น้องสองตัวเนาะแม่นบ่
สี่หมื่น เนาะ แปดหมื่นห้ายังต่อได้อีกเนาะ
ตัวอะไรจังหน่อยครับผมก็จะเป็นคู่ก็เอาครับ
หันใกล้ก็หันใกล้ก็ส่งฟรีอีกเนาะ
ลงฟรีอีกครับผม
อืม
ขันมันไก่กับขอค่าน้ำมันเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ขอค่าน้ำมันจักหน่อยเนาะ
ครับพอค่าน้ำมันกันเนี่ยผมบอกราคารถมันไก่มันแพงเอาค่าน้ำมันครับผม
อ่า ผู้ใดสน ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพอได้เตือนน้ำมันไปส่งพี่น้องป้องไปแล้วครับบ่ยากหรอกครับ เจกับที่ต่อโทรมาหาครับผม เบอร์โทรกะศูนย์แปดแปด
อ่า
ห้าสามสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกครับผมเบอร์โทรนะครับ
ครับครับครับ
ปฐมหนองสาดสว่างครับผม
ตัวนี้เพิ่นซื้อขายกันแต่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นอยากให้มันชัวร์ประกันท้อง
ภาพประกันท้องจุดตรวจท้องเบิ้งครับ
เพิ่นยังรอหมออยู่พี่น้องเพิ่นรอหมอมาเช็คท้องมันแล้วหมอมาอุ่นแต่เช้า รอหมอสักครู่พี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งนี่วิธีวิธีซื้อถ้าเฮาประกันกันถ้าราคาประกันท้องกัน ถ้าบ่มั่นใจก็เอาหมอมาตรวจท้อง คันหมอตรวจท้องแล้วก็ต้องซื้อขายกันเด้บ่แม่นว่าตรวจแล้วแล้วหนีบ่แม่นเด้ เพิ่นสิตรวจท้องมันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันซื้อขายกันเพิ่นประกันท้อง เพิ่นประกันท้อง ถ้าอยากให้ชัวร์ก็ต้องตรวจเบิ่งพี่น้อง เฮาจะเฮาจะเว้าปากเป่าปากเป่ามันตาแนมบ่เห็น อันนี้เพิ่นแบบเอาชัวร์ๆเลย เฮ็ดให้ชัวร์ๆเห็นๆเลย ตรวจท้องพี่น้องเพื่อความชัวร์ นี่ล่ะพี่น้องเฮาซื้องัวราคามันแพง
ตรวจงัวแล้วแล้วมาตรวจคนในเด้อหมอ
เพิ่นประกันท้อง
นี่จำได้เลยห้อยใหญ่ใจสบาย
เอาพี่เนี่ยยังบ่ทำพลาดเลยได้ยังมาขาย
แต่ดึงเชือกนี่ก็ค่าตัวบ่แม่นน้อยได
เนาะจะดึงเชือกอะไรนะ
ล็อกนะล็อกนี่เป็นยังไงฮะมึง
จะเสือสิจกติ
เมาสองเทียจักสิเอาบ่เอาวะเตีย
เกี่ยวมาหาคนเออเกี่ยวคนมาเออ
หากินคนเลย
โหราคาจกดากมันก็สิตื่นเนาะ
อืม
นี่ธรรมดาล่ะ
ไม่ธรรมดา
เว้ยแต่จกคนยังบ่ติงเนาะ
เนาะ
แม่นโยคนมันจกบ่จริงคนมันจกบ่
มา
เออ
จริง
ใครอยู่มันเออเออเออมันจังสี่จังสี่พร้อมนะ
บ่มีบ่มีคันได้จกแล้วบ่มีดีด
เออ แอ๊ก
นี่จริง
บ่มีดีดคันได้จกแล้วบ่มีดีดพร้อม
คือน้องนี่ดีเด้อดีจัง
บ่มีดีดบ่มีดีด
มันสี่มาถึงหูกัน
ซ่าข่อยซ่าข่อยจกมานี่บ่มีดีดมีแต่เฮ้ย
เฮ้ยคือน้องนี่บ่ได้บ่ได้
เฮ้ยโลด
ถ้าคือน้องนี่ถึกมองบ่ดีได้ห่วยทั้งมัดทั้งศอกแล้ว
โอ้ ย ไฟนี่
ไอ้โจ๊กถึงมอง
คันจกบ่ถึกถึกมองบ่คักเลยจกอีกหูนึงอีก
เขาเจ้าว่าเนาะเห็น
หมอหมอ หมอ
เห็นแท้บัดนี้ละพี่น้อง
บ่มีก็ว่ามีโลด
ควายเสียจรรยาบรรณของหมอเด้
มีอยู่วางสิ เออ
อืม
อันให้เพิ่นเบิ่ง
อ่าหมอ
บ่แม่นวิชาชีพเพิ่นมาตัวตัว
เนาะ
หมอเพิ่นตรวจ
บอกว่า
ตัวกับตัวน้ำมูสิ
บ่มีเฮ็ดจังได
เออวิชาชีพวิชาของไผ
หมดหน้ากิน
เอ้าพี่
ของมันบ่แม่น
ได้กู
ม่วน
นายห้อยเด้ที่มาตัวตัวที่
สองเดือนครึ่งเหลือครึ่งนึงไอ้พัดไปสี่เอาตัว เงินไหล
ตั้งแต่ข่อยเฮ็ดเขาม่านแปดเดือนข่อยยังเว้าว่าม่านแปดเดือนเด้
อืม โอ้
โอ้ง่วแม่บ่พี่
เราสงสัยละห้าสิบห้าสิบ
เพิ่นสงสัยมันก็ตรวจเบิ่งพี่น้องเพื่อความมั่นใจ
ว่าจะต้องต้องใหญ่ก่อนถึงนี่ บ่มั่นใจเฮ็ดให้มั่นใจ
บ่แต่ว่าแต่ว่ามันมีอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เด้อไอ้พวน
มันต้องชัวร์ๆเด้
ถ้าข่อยเบิ่งง่วน
วะ มันว่าห้าสิบนี่
มีอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เด้
เพราะว่าห้าสิบมา
มาเล่นกันมีหรือบ่มี
มีมีอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าข่อยเบิ่งง่วน
ผมคิดว่ามีแหละมีแล้วหมอเด้อ
มีเลยบ่
คันมีเสียได้ห้าร้อย
อืม
ในสายตาคนส่วนมากว่ามีเด้
คันบ่มีบ่ได้จักบาท เอาไหน
มันขึ้นอยู่กับหมอนั่นละ
ข่อยมีข่อยมีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เด้
แต่ว่าเฮานี่ว่าเส้นนมมันคือบ่ฟูเท่านั้น
มีบ่มีไข่ดอกหมอแล้วสีเก่งอยู่
เออข่อยมีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมเอาหลายความคิด
เออ
นี่บ่หมอ
ปุ่น
พี่น้อง
นี่แหละ
ผู้ปีนท้ายถ้ำกระเบื้องแล้วหันงาไหม
ใจเย็นเย็น
ตวกตา
ฮะ
เอาของแท้ๆเลยเห็น
ข้าวไม่แห้งนะครับ
เพิ่นจกโดนๆเนาะหมอก็ได้
อ่า
การรับ
ว่าโจกนี่ว่าโจก
โดนๆได้จกเนาะ
แต่ว่าก็ว่าเส้นนมมือบ่ฟู ม่วน
หูหมู่นี่ละ
แต่ว่าบ่บ่งบอกว่ามันแต่ว่าเส้นนมบ่ฟูนี่เส้นนมบ่ฟู
มีแต่บืนขึ้นไปหักลงในงาไหม
เฮาก็ประสบการณ์มาหลายตัวแล้วม่วน
บ่มี
ฮะ
บ่มีเด้อ
นั่น
อืม
เห็นป่ะ
บ่มีพี่น้อง
ข่อยมีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
บ่มีบ่มีสรุปแล้วคือบ่มีพี่
มี
เส้นนมบ่ฟูเฮาว่า
น้อง
เออมันเสียลง
เฮาสงสัยตัวเดียวนี่
ชมไหม
ข่อยเบิ่งนี่มันมันมี
มดลูก
มันลูกดีบ่หัวหัวหน้า
อันไหนครับ
มันลูกมันดีบ่
มันก็ดีเด้ครับ
โอ้ดีอยู่
ดีอยู่ดีอยู่แต่มันคือบ่ขึ้น
แต่ว่าบ่ขึ้นเนาะ
บ่เกินสามมื้อบาทนี่
หัวเอ้ยขึ้นเลย
ขึ้นบ่บาดนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ถ้าถ้าได้จกแล้วขึ้นเลยเนาะบ่มีพี่น้องบ่มีพี่
บ่มีบ่มีนะ
เออถ้าได้จกแล้วนี่
น้องบ่มี สรุปแล้วบ่มีพี่น้องบ่มีเพิ่นว่าบ่มี
บ่ได้เด้อมา
เพื่อความมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ตัวดอกแม่นี่ อันมันมันลอยล่ะ มันลอยล่ะ
อันนี้ก็ตรวจอีกพี่น้อง
ยามมันลุกขึ้นก็เศร้าเศร้า
ตรวจเพิ่นว่ามัน สงสัยว่ามีลูก
คิดว่ามันมีลูก
เออคิดว่ามีลูกพี่น้องให้หมอเพิ่นตรวจเบิ่งอีกทีนึง ถ้ามันมีลูกแล้วมันยังง่ายขายง่ายผู้ซื้อก็สบายใจพี่น้อง ผู้ขายก็บ่บ่ได้ว่าต้มว่าตัวกัน นี่แน่ก็คือตรวจท้องเลยพี่น้อง
ต้องหีแหลม
เดี๋ยวเพิ่นตรวจอีกตัวนึง ตัวเมื่อกี้นี่บ่มีหมอว่าบ่มีพี่น้อง ตีเป็นราคาเนื้อไปเลย
อันนี้มันคือส่ง
แต่ว่าตัวนี้
บวมบ่
มี
เอาโหโห
คันมีแต่ว่าจะให้มาดิ
นั่นละมันมันจัง
เพิ่นว่ามีลูกเพิ่นสิเอางัวแดงตัวนี้ให้เพิ่นว่า
เฮ้ย
เฮ็ดสัญญาเด้อจำไว้เด้อ
เออ
จำไว้
เออเด้อ
เด้อ
เพิ่นว่าถ้ามีลูกเพิ่นสิให้งัวแดงน้อยตัวนี้พี่น้อง
ห้อยม้วนให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเหลือจักเปอร์เซ็นต์ห้อย ผมเบิ่งคัก
บ่ประกันน้ำไผดอกเพราะว่าบ่ได้สีเอง
วนไปว่านั่นโก้ถือ
โอ้
เบิ่งเอาโลด
นี่นั่นโก้ถือ
ตาไผตามันดีกว่า
เออ
แต่เขาสมยัง
เออ
ทีมงานเนาะ
บ่ได้ดอก
อย่าให้ประกันเขาติ
บ่มัน ว่าจะไปเห็นเนาะ
แต่แต่เจ้าของสีเองยังบ่มีอยู่
มันอยู่ข้างในเนี่ย
เออ
มวน
คันจักจะมาตกกันหยังมามัน
อะไร
โอ้ยไป
มีก็บ่มีเขาบ่จักกันเลย
ไปให้ลูกหลายเถอะ
แม่นบ่พี่ม่วน
บ่อยากรู้จักนั่นล่ะ
ไปนำพี่ลิ้นลูกหลายเถอะเด้
ผู้น่ะใครอยู่ได้เจ้าของเงา
เพื่อความมั่นใจ
เนาะกันทั้งงานทั้งงานเนาะ
เออ นั่นละมันดีแล้ว
เพื่อ
บ่
ใครก็มันสั่น
ความแน่นอนพี่น้องตรวจชัดๆเลย
ตามเข้าไปก็ถึง
เออ
ดึงไว้เอาม้วนดึงไว้
เนาะ
จับหางไว้เพิ่นแน่
จกหมอน่ะก็มีทางจกอย่างเดียว
ครับดีมันเตะกันซะเรื่องงัวนั่น
บ่ตีหรอกว่าตัวนี้
เดี๋ยวจกได้ง่วนี่แหละ
โอ้ยบ่บ่ได้ไปจกดามันเตะ
เออ
อืม
ได้งัว
คนกระจกแน่ล่ะ
เฮ็ดดีๆเด้อ
<laughs>
เอาเครื่องมันจะเศร้าเข้าไปหมอ
คือข่อยเด้ข่อยไปหาโจกเขาเทียบเด้
บ่
ข่อยคิดว่ามันสีมีเพราะว่า
กันเบ้า
เจ้า
นุ่มมัน
ถือใจเนี่ย
มันแตนแตดเนาะ
มันเป็นนุ่มแป้งนุ่มเป็นตะเนาะ
กันเบ้าถือใจเนี่ยก็โจกเลยเด้ข่อย
มัน
นั่นละ
น้องมันส้มเหลี่ยมๆมาดิ
ขี่ใหญ่ไว้อยู่ทุกห้อง
เออ
จักพันใดเป็นพันใด
โอ้ยห้องข่อยมันสาย
โอ้ย
อันนั้น
คุณหมอ
แต่ว่าก็เป็นสาวใหญ่ล่ะมันก็สมควรสิมี
กำขี่ไปฟาดปากแล้วจากบาด
เขียวมัน
แต่ว่าหีมันบ่หดนี่ล่ะ
ของข่อยมันสายกระทบมันเลยอยากง่ายจังหน่อย
ตาพูด
เป็นนม
ว่า
นี่ธรรมดา
ของข่อยมันสายกระทบมันเลยอยากง่ายจังหน่อย
กูรู้ได้บ่หมอ
นะ
กูรู้ได้บ่
อ้างอย่าเฝ้าเอ้ย
ขี่มันแล้วกูรู้ติ
เฮ้ย
ขี่มัน
เห็นขี่มันอยู่เนอะ
ไม่ได้ออกอะไรเนาะ
ทำตาเฮ็ดขี่แกล้งขี่ไปแล้วคุณนะแม่
ดีดขี่ไปติ
เดี๋ยวลงคลิปแล้วพอไหม
แล้วสิได้บอกว่า ขายราคาประกันตัวเนาะพี่มน
เนาะถ้ามันสมใจกับค่าประกันแล้วบัตรประกันทอง
ครับ
กระยามันดอกทำตุ้มเดียว
มันสมมันมีเขาก็มั่นใจแล้ววะ
ถ้ามันบ่มีก็สมไหมเนาะ มันงัวยังน้อยอยู่งัวยังสาวอยู่
มันยังน้อยอยู่นะครับ
เขานี่ว่าเขาสงสัยบ่
เพราะว่า
มันจก
มี
ว่ามันก็ยังงอนอยู่
กับไปได้เขาตรวจว่ามดลูกมันดีมันก็ยังไข้
งอสองปีปลาย
เนาะ
นะ
สองปีปลายครับสองปีปลายครับ
ก็เพิ่นเบิ่งมดลูกให้พร้อมแล้วว่ามันดีบ่
ยังมาทันได้เขียวสำมังนี่
เที่ยวขึ้นแล้วน่าจังบ่ทันบิดท่านบิดอยู่ท่านละเพียง
เออแม่นอยู่
โอ้ยสองปีปลาย
สี่เดือนก็มัน
สิบแปดเดือนก็สมได้งัว
เขียวเขียวเพียงกัน
สมแล้วว่าลูกว่าดอกบ่ออกแค่เที่ย
เขียวมันเพียงมันยังสมมัน
มันแม่กับสามปี
โอ้พี่ม่วนกูรู้เลยพี่ม่วน
บ่
งัวน้อยก็เลยเป็นมัน
หัว
นะ
กูรู้เลยเหรอ
จกมันบัดโตโตแล้วอีดำกระจก
งัวราคาเงินแสนขายหกหมื่นขายห้าหมื่นเจ็ด
อีดำมันจกมันดอกมันมันได้สม
เป็นแสนบ่ขาย
เบิ่งเครื่องเครื่อง
อีดำน่ะบ่ได้โจกดอกอีดำน่ะประกันให้เลย
นี่ว่าหมอ ตัวแม่
บ่
นี่ลูกเราว่า
บ่มีบ่มีบ่มี บ่มีบ่มีพี่น้องพลาดพลาดพลาด
ผมว่ามึงเสียกาแฟกูแล้วมึงเด้อ
นะ
ไอ้ยังว่าน้ำเสียมันมาเถอะ
เรื่องมากาแฟเนาะ
น้ำเสียบ่ถึงเนาะ
ยังบ่ทันสมมันยังน้อยอยู่เนาะพี่ม่วนเนาะตรวจท้องเบิ่ง
ยังน้อยยังน้อยพี่น้องยังน้อย